แต่ถ้าเรามัวนึกคิดปรุงแต่ง พอเจ็บปวดขึ้นมาปุ๊บ เราก็บอกโอ้ ภูตผีปีศาจคนโน้นทำคนนี้ทำอันนี้ นี่แหละเขาเรียกว่าความคิดนึกปรุงแต่งของเรา มันก็จะไปก่อภพหรือว่าก่อวิญญาณใหม่ๆ เหมือนเราเจ็บปวดบางทีคนโน้นทำเราเราก็ไปจับว่าคนนี้ทำเรา เนี่ยแหละเขาเรียกว่ามันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา ความวุ่นวายก็จะเกิดขึ้น แม้แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับเรา นะถ้าเรามองนี่มันก็จะคุยเขี่ยขึ้นไปเรื่อยปรุงแต่งไปเรื่อย มันก็จะไม่มีความสงบ เหมือนถ้าเราปวดเสียนเวียนก้าวขึ้นมาตัวมึนตัวชาขึ้นมาปุ๊บ เราก็ ปรุงแต่งไปเรื่อย สังขารปรุงแต่งไปเรื่อย ว่าเอ้ย ใครทำเสน่ห์เล่ห์กลมนต์ดำใส่ฉันไหม ฉันเจอผีไหมฉันโน่นโน่นนี่ไหมอันนี้ นี่เขาเรียกว่า